เราไปต่อกันที่จังหวัดลำพูนค่ะ โดยจังหวัดลำพูนได้เดินหน้าขับเคลื่อนการบำรุงรักษาฟื้นฟู บ่อน้ำทิพย์ดอยขะม้อ เพื่อประกอบพิธีกรรมพลีกรรมตักน้ำในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านของนายสมานกองแก้วปลัดจังหวัดลำพูนได้ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการบำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำทิพย์ดอยขะม้อจังหวัดลำพูนครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมดอยดอยขะม้อสำนักงานเทศบาลตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองลำพูน โดยมีส่วนราชการภาคเอกชน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ
ที่ผ่านมาได้ดำเนินการไปแล้วใน สอง กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ทางขึ้น และบริเวณรอบแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ดอยขะม้อ และพิธีทอดผ้าป่าที่วัดพระธาตุหริภุญชัย เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ มียอดทำบุญกว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาท โดยในที่ประชุมครั้งนี้ได้เสนอก่อสร้างศาลาบาทจำนวน สอง หลัง ทดแทนของเดิมที่ชำรุด และการปรับปรุงเส้นทางขึ้นลงให้แล้วเสร็จก่อนการพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลำพูนในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ใช้ในพิธี
ค่ะ